OTA Engineering นะคะ วันนี้จะพามาดูค่ะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะสำหรับบริษัท OTA Engineering นะคะที่เราจำหน่ายนะคะในส่วนของเครื่องจักรณตอนนี้นะคะ ทาง OTA Engineering นะคะ เราจำหน่ายเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์ในแบรนด์ของ Bordor นะคะสำหรับเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์เราดูแลทุกท่านเต็มที่แน่นอนค่ะค่ะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ทาง OTA Engineering เราจำหน่ายอยู่นะคะ แล้วก็เราก็มีโชว์ที่งานจัดแสดงสินค้าที่ไบเทคบางนาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี นะคะ Vertical Machine นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี แบรนด์ Hison นะคะ คือแบรนด์ตัวนี้ค่ะต้องบอกแอบบอกนิดนึงค่ะ ว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของที่ประเทศจีนเลย เรื่องของคุณภาพนะคะ คุณภาพของเครื่องเรานะคะ ก็เป็นคุณภาพของทางอเมริกาแล้วก็ทางญี่ปุ่นนะคะ ตัวเครื่องที่เรามาแสดงโชว์วันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวรุ่น วี เอ็ม ซี แปดห้าศูนย์ นะคะ Table size ของเขานะคะ อยู่ที่พันคูณห้าร้อย ต้องบอกว่าตัวนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตเลยนะคะ ที่บ้านเราใช้กันเยอะมากๆนะคะสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะคะ spindle นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะคะ ซึ่งเราก็จะมีจำหน่าย spindle ตั้งแต่ แปดพัน รอบ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะคะ นอกจากจะมีเครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วที่เราจำหน่ายนะคะ เราก็จะมีเครื่องกลึงนะคะ เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นะคะ ตัวนี้ทาง OTA Engineering ก็มีจำหน่ายด้วยภายใต้แบรนด์ Hison นะคะ นอกจาก สอง ตัวนี้แล้วนะคะ เครื่องกลึงแล้ว เครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วนะคะ เราก็ยังจะมีจำหน่ายเครื่อง double column นะคะ ซึ่งตอบโจทย์ลูกค้าทุกเอ่อทุกขนาดเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีขนาดชิ้นงานเล็ก จนกลางจนถึงขนาดใหญ่นะคะ เราก็สามารถเลือกเครื่องนะคะ ให้ตรงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการตัดชิ้นงานได้เลยนะคะ ก็ยังไงฝากตัว OTA Engineering ไว้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของตัวเครื่อง ซี เอ็น ซี อันนี้แอบบอกเลยเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะลูกค้า หากลูกค้าซื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี กับทาง OTA Engineering นะคะ แบรนด์ Hison นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาในการเลือกหาซื้อซอฟต์แวร์เลยนะคะ ซึ่งทางเราแถมซอฟต์แวร์ Fusion สามหกศูนย์ เป็น license แท้ให้ลูกค้านะคะ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ทาง OTA ยังมีเทคโนโลยีใหม่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าว่า เอ้ย เวลาลูกค้าใช้เครื่องไปแล้ว เครื่องจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ ตัวนี้เรามีเอ่อเทคโนโลยีเรียกว่า voice sensor นะคะ ตัว voice sensor นี้มีประโยชน์ยังไงบ้าง ตัวนี้มันจะติดอยู่ที่ทั้งสามหากมีการเอ่อสั่นสะเทือนของเครื่อง alarm แจ้งไปที่โทรศัพท์มือถือลูกค้าทันอะไหล่ตรงส่วนไหนที่มีปัญหาค่ะ ตัวนี้ตรวจเช็คได้เลยนะ ดีกว่าทิ้งระยะเวลาไปนานๆนะคะ แล้วค่อยมาซ่อม มันอาจจะทำให้ลูกค้าเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นเพิ่มเติมค่ะ ยังไงก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้เลยนะคะที่ OTA Engineering ค่ะ ขอฝากนะคะ บริษัท OTA Engineering นะคะ ไว้ให้ถ้าแบบพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการขายเครื่องจักรของบริษัท OTA Engineering นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามเพจนี้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะยังไงก็น้องแป้งขอฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ยังไงไว้เจอกันใหม่นะคะ โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย